สวัสดีสายลงทุนและคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลมีหลายรายการเลยนะครับทางยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็รายการอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับสายฟุตบอลก็เลยเลยนะครับฟุตบอลที่ผมให้ไปทัศนะหน้าช่องไปนะครับเป็นทางด้าน อ่าโรเยอร์แอนเวิร์ดนะครับ ก็ทำได้นะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับโอ้โหไม่ผิดหวังจริงนะครับส่วนใครอยากเข้าร่วมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ในการสำหรับใครอยากเชียร์กีฬา เพิ่มเติมนะครับเชียร์กีฬาเดี๋ยวปักหมุดไว้เลยใครสนใจนะครับไปลุยต่อนะครับเป็น อ่าฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับเป็นทางด้าน ฮิบิเนียนนะครับทีมจากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าแอสตันวิลล่านะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับคู่นี้ไม่เคยพบกันเลยวันนี้เป็นเกมแรกนะครับนัดแรกด้วยในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีตามเวลาในประเทศไทยเรานะครับไปดูตัวผู้เล่นความพร้อมของฮิบิเนียนก่อนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเน้นทางหลังและกลางนะครับนำโดยดีแลนนะครับฟิเต้นะครับก็จะลงบัญชาการให้กับทางฝั่งฮิเบเนียนนะครับตัวเก่งเลยส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าเองนะครับโอ้โหช่วงนี้ผลงานแอสตันวิลล่าอุนไนอิมาลี่นะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกมากนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านแต่วันนี้เป็นเกมออกไปเยือนนะครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบออริสวัตกินนะครับจอห์นแม็กกินเองไทเลนมิงนะครับหลังแน่นๆวันนี้พร้อมมากๆนะครับส่วนรายอื่นๆนะครับรอเช็คฟิตอีกสักรอบหนึ่งนะครับสื่อต่างประเทศมองคู่นี้นะครับมาให้แอสตันวิลล่าเนี่ยโหต่อแพงเลยนะครับบวกกับฟอร์มเขาด้วยนะครับเปิดมา หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับมองไปที่แอสตันวิลล่านะครับเลทเปิดให้ทีมผู้มาเยือนบุกไปต่อทาง ฮิเบเนียนนะครับยังมองนะครับภาพรวมจริงๆนะครับลีกเนี่ยนะครับความเข้มข้นในสกอตแลนด์กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยผมมองว่าสู้กันไม่ได้นะครับอยากให้มองความเข้มข้นและรุ้นประตูสองกับแอสตันวิลล่าได้นะครับช่วงนี้ สิงห์พยองเดชจริงๆนะครับขอมองไปที่แอสตันวิลล่าลุ้นประตูที่สองผมมองว่าวิลล่าเชื่อใจได้ครับ